ปีใหม่เมืองนะคะ แล้วก็ปีใหม่สองแผ่นดินนะคะ สนุกสนานกันนะคะ ร้อนเนี่ยต้องสนุกนะคะ สนุกมากเลยบนเวที
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการผู้ว่าพาเที่ยวทาง tonwan TV ก็จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชม งานสงกรานต์ครับ แต่งานสงกรานต์ที่นี่เนี่ยพิเศษกว่าที่อื่นคือเป็นงานสงกรานต์สองแผ่นดิน ก็คืองานระหว่าง ของแม่ฮ่องสอน ประเทศไทยกับ ประเทศสหภาพเมียนมาก็คือไทยและพม่าก็เป็นสงกรานต์สองแผ่นดิน เราได้เชิญ พี่น้องจากชาว สหภาพพม่าเนี่ยเมียนมาเพื่อนบ้านเราเนี่ยมาเล่นสงกรานต์ที่บ้านเราที่น้ำเพียงดินครับ เดี๋ยวเชิญไปติดตามไปชมกับผมเลยนะครับ
ตกใจปิ้นไอ้บ่าวคุณพานได้กาเหตุการณ์เหตุเวกจวน ที่มีสาวกุนไหนมาปิ้นกูอายที่มีสาวกุนไหนมาปิ้นกูอายคือถึงยามใดแล้วหัวใจป้อนตกใจเบาได้มนเยี่ยมใจย่อนเบามีภัยมาปิ้นกูใจ ต้องหันสาวกุนไหนก็ลุงมักซ้ำต้องหันสาวกุนไหนก็ลุงมักซ้ำที่มียามใดที่มีสาวมาหัก นกเองก็ยังมีกู นกตูก็ยังมีกิน เนื้อดินหากยังมีกุนอยู่ใจเบามีกูมันก็จัดมองใจ ตกใจเป็นไอ้บ่าวคุณพานจวนเหตุการณ์จวนเหตุสาง
สัปดาห์นี้รายการผู้ว่าพาเที่ยว
ใครเอาสาวมาปิ้นกูเฮ็ดกูสร้าง
จะพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังบ้านน้ำเพียงดินเพื่อเที่ยวชมงานมหกรรมสงกรานต์สองแผ่นดิน
ใครเอาสาวมาปิ้นกูเฮ็ดกูสร้างที่มีนางใดมาหันใจใจหนอ
ไทยเมียนมา ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่อง รวมกับพี่น้องประชาชนจัดขึ้น เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ไทยเมียนมาค่ะ
เดี๋ยว
โดยในช่วงบ่ายของวันที่ 12 เมษายน
เอ้ยกันว่าปีได้ลามาปิ้นเมเต็มโต
2558 นายอภิสิทธิ์จันโอภาส นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่อง ได้กล่าวรายงานต่อนายสุรพลพนัสอัมพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมสงกรานต์สองแผ่นดิน ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณสะพานแขวน บ้านน้ำเพียงดินหมู่ที่ 3 ตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน โดยมีพันโทหมิ่นทุนผู้บังคับกองพันเคลื่อนที่เร็ว 530 และคณะเดินทางมาร่วมงานด้วย เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ระหว่างประชาชนในชุมชนตามแนวชายแดน และเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยกับฝ่ายสหภาพเมียนมา พร้อมทั้งเป็นการส่งเสริมความร่วมมือร่วมใจ
ตกใจเป็นไอ้บ่าวคุณพานได้กาเหตุการณ์เหตุเวกจวน
ของทั้งสองฝ่าย ในการร่วมอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมที่ดีงามให้ยั่งยืนต่อไป
ที่มีสาวคุณไหนมาปิ้นกูอาย
ในงานมีบริการนั่งเรือนำเที่ยวชมทัศนียภาพสองฝั่งแม่น้ำปายเข้าเขตอำเภอบอระแคะ
ที่มีสาวคุณไหนมาปิ้นกูอาย ถึงยามใดแล้วหัวใจป้อ
สหภาพเมียนมา
ใจเบาได้มนเยี่ยมใจ
การประกวดเทพีสงกรานต์สองแผ่นดิน
ย่อนเบามีภัย
การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
มาปิ้นกูใจ
เช่นแข่งขันปีนเสาน้ำมัน
ต้องหันสาวคุณไหนก็ลุงมักซ้ำต้องหันสาวคุณไหนก็ลุงมักซ้ำที่มียามใดที่มีสาวมาหัก
ชักกะเยอวิ่งกระสอบวิ่งเปี้ยวซุปเปอร์แมนแชร์บอลน้ำและแข่งขันพายเรือ
นกเองก็ยังมีกู นกตูก็ยังมีกิน เนื้อดินหากยังมีกุนอยู่ใจเบามีกูมันก็จัดมองใจ ตกใจเป็นไอ้บ่าวคุณพานจวนเหตุการณ์จวนเหตุสางใครเอาสาวมาปิ้นกูเฮ็ดกูสร้างใครเอาสาวมาปิ้นกูเฮ็ดกูสร้างที่มีนางใดมาหันใจใจหนอ เดี๋ยวเอ้ยกันว่าพี่ได้ลามาเป็นเมเต็มโตนี่เฮยสร้างสวนพริกเหมือนตีแดงสร้างสวนแตงเหมือนตีหน่อยสร้างสวนกล้วยเหมือนตีกายโตเฮอเงินและเหมือนตีกายโตเฮอคำน้องหักอายและก็อยู่ฟังกำตอนเนอ
ยินดีหลายๆสำหรับมาลัยนำใจ ทำบุญลอยวัดบ่ต่อหือพวงมาลัยนักร้องหนึ่งพวงข่อย ว่าหยอกกันหยอกเล่นข่อยเนาะ เอ้าพบกับเพลงต่อไป
มาฟังเพลงเมืองเจียงตุงค่ะ เมืองเจียงตุงนี่เป็นเมืองดีอยู่ ตั้งแต่ปู่หมอนเฮามา
วันนี้รายการผู้ว่าพาเที่ยวก็
และนี่คือหมายเลข 3นะครับตามด้วยหมายเลข 4ครับนางสาววิลาสินีเผยกลับนะครับสาวงามหมายเลข4 อายุ 20ปีครับ
พาท่านผู้ชมมา ที่บ้านน้ำเพียงดิน ซึ่งเป็นจุดที่ ห่างชายแดนระหว่างไทยกับพม่าเนี่ยนะครับมี แม่น้ำปายไหลผ่านลงไปทางนี้ก็ถือว่าบรรยากาศ อบอุ่นดีครับมีพี่น้องชาว แม่ฮ่องสอนเราร่วมกับพี่น้องชาวเมียนมา มา เล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับแล้วก็มีการประกวด เทพีสงกรานต์สองแผ่นดิน เทพีสงกรานต์สองแผ่นดินกันนะครับ แล้วก็มีบรรยากาศมีข้าวของมาขายทั้งสองฝั่งนะครับ
ครูภาษาไทยในอนาคตนะครับสำหรับหมายเลข 4ครับหมายเลข 5นะครับนางสาวสิริพันธ์สุตินะนะครับอายุ 17 ปีครับ
แล้วก็บรรยากาศด้วยความ อะไรอะ ยิ้มแย้มแจ่มใสอะทุกคนเป็นมิตรกัน เล่นน้ำกัน เปิดหัวกันนะครับก็ถือว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราจัดและได้รับความร่วมมือจาก พี่น้องสหภาพเมียนมาอย่างดีนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นก็อยากจะในผมคาดว่าในปีต่อไปคงจะมีการ จัดกิจกรรมสร้างสีสันกันอย่างมากมายนะครับปีนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จได้ดีครับผม
ครับซึ่งเรา ได้รับนโยบายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เราได้ดำเนินงาน เชื่อมสัมพันธ์ ระหว่างสองประเทศสองเพื่อนบ้านของเพื่อนบ้านของเราสองประเทศนะครับเมียนมากับไทยชายแดนช่องน้ำเพียงดินเนี่ยเราทำกิจกรรมต่อเนื่องครับทุกปีปีหนึ่งก็จะมี 2-3 กิจกรรมร่วมกันนะครับกับส่วนราชการ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราครับ ครับวันนี้มีกิจกรรมของเราที่เรียกว่ามหกรรมสงกรานต์สองแผ่นดินเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง ประเทศเพื่อนบ้านนะครับเรามีกิจกรรมกีฬาพื้นบ้าน มีประกวด เทพีสงกรานต์นะครับ แล้วก็มีการจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านของที่บริเวณลานอเนกประสงค์ ช่องทางน้ำเพียงดินนี่ครับ
คนแรกนะครับของการประกวดเทพีสงกรานต์2แผ่นดินประจำปี 2558 ครับ
ครับก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า ทางฝ่ายทหารเราเนี่ยจะเน้นในงานด้านความมั่นคง โดยปกติแผนงานของหน่วยเหนือจะให้เราเนี่ย
ก็ดีนะดีเจเอกนรินทร์ที่มาประกวดวันนี้นะเจ้านางสงกรานต์ของเขามาต้องเอาจ้องมาลบหน้าสวยๆนะเจ้า
พัฒนาสัมพันธ์กัน เป็น 2 ระดับระดับฐานปฏิบัติการก็คือกำลังพลของเรา
ถ้าหากว่าไปประกวดในเมืองนี่โดนสาดน้ำด้วยความงามมาเหลือแล้วนะเจ้า
พวกหัวหน้าชุดผู้หมู่ผู้หมวดผู้บังคับกองร้อยที่อยู่บนสันแนวชายแดน ก็จะมีการพบปะ
พ่อเล้งเตอร์นะครับเดี๋ยวสกรรมหนึ่งโอ้ชกร7 นะครับชกร7 ต้องส่งเบอร์อย่างก็เบอร์ 1ครับ
กำลังฝั่งโน้นโดยเฉพาะของเมียนมาเนี่ย กันอยู่เป็นประจำ ทั้งหมดประมาณ 15 จุด
ชกร 7 ส่งเบอร์1 ส่ง
ระดับที่ 2 ก็คือคณะกรรมการชายแดนส่วน
เบอร์1เข้าประกวด
ท้องถิ่นขออภัย
ครับผมพวง
นะเจ้า
หรือว่า TBC ซึ่งผมเป็นประธาน
ประกาศสืบสกุลบุญประเสริฐยิ่งนะครับ
แล้วทาง ฝั่งโน้นก็ระดับ
แล้วก็เบอร์ 2นั้นบ้านน้ำเพียงดินส่งเข้าประกวดเบอร์ 3 ร้านแอดไว้ส่งเข้าประกวดเบอร์ 4 รีสอร์ทบ้านถนนเพชรปลายส่งเข้าประกวดแล้วก็เบอร์ 5นะเจ้าร้านเสริมสวยแอร์
ผู้บังคับกองพันเขาเป็นประธาน เราก็มีโอกาสได้เจอพบปะกันประมาณ 2 เดือนครั้ง อันนี้คือ เราจะเน้นด้านความมั่นคงอย่างไรก็ตาม ปัจจุบันเนี่ยเรา ได้รวมไปถึงการสนับสนุน
นะเจ้า
ครับผมเดี๋ยวจะให้ผู้เข้าประกวดภาคกับสักคำหนึ่งนะครับและเราจะให้พี่น้องได้ฟังเพลงกันนะครับจาก
ทางด้านการค้าชายแดนเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องสังคมจิตวิทยาด้วยนะครับ อย่างเช่นงานที่ท่านได้เห็นในวันนี้
วงฉลามปายนะครับเดี๋ยวเราจะมาพบกับสาวงามผู้เข้าประกวดถึง5 คนในรอบต่อไปนะครับตอนนี้เขาคืนเวทีให้กับวงฉลามปายฮ้องเพลงให้เราได้ฟังกันก่อนครับขอเรียนเชิญนักดนตรีและนักร้องเลยครับ
เราก็ได้เชิญทางฝ่ายทหารของเมียนมา ซึ่ง นอกจากเขาจะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วนะครับ เขา ก็ยัง
เจ้าก็ตอนนี้คือนางงามของเขาได้นั่งพักกันก่อนนะเจ้ายังมีรอบต่อไปนะเจ้ายังบัตัดสินเตื้อเนาะ
ได้ แจ้งให้เราทราบว่า เขามีโครงการที่จะพัฒนา ในด้านการเกษตรด้านศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
สำหรับพวงมาลัยอาจจะฮื้อรอบต่อไปได้นะเจ้า
และจะขอให้เราเนี่ย ไปช่ว
ครับ
ถ้ามาตันรอบนี้ก็เป็นรอบต่อไปได้นะเจ้าซื้อเตรียมกันไว้นะเจ้า
ยพัฒนาด้วย ซึ่งผมก็ได้ตอบรับแล้วว่า ประมาณเดือนหน้านะครับ
ครับผมขอเรียนเชิญนะครับสำหรับตอนนี้นะครับฟังเพลงกันก่อนนะครับท่านผู้ว่ากับหัวหน้าส่วนก็ยังคงให้กำลังใจแล้วก็ได้
เราจะไปจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ให้กับ ฝ่ายเมียนมานำโดยฝ่ายทหารของเขาเช่นกันครับ
รอดูกิจกรรมต่างๆ
ควันส่วนลายเฮ็ดนาพองก็แอวกาเตียวขึ้นเหนือล่องไต พองนั่นผูกแตงโทและงาแตงโทงาและหมากไม่แป่นก่อนแตงโทงาและหมากไม่
เอาอักษรสวรรค์บุญมีครับ แสดงความดีใจตัวนะครับได้รับรางวัลเทพีสงกรานต์2แผ่นดินคนแรกเลยนะครับ
นะเจ้า
ครับ
วันนี้เพชร80 กะรัตนะเจ้าต้องหารปภคุ้มกันเตยนะเจ้า
แล้วก็มีขันน้ำพันรอง เอาพี่เลี้ยงจ้อยพอตัวนะครับมันตรงต่อครับ รางวัลนะครับ อักษรสวรรค์บุญมีนะครับเดี๋ยววันผู้เขาก็จะได้นำเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จัดอันตำแหน่งแห่งกรรมบอกครับเราจะได้บันทึกภาพกับแขกผู้มี
ออกไปนะจ๊ะสื่อมวลชนของเราก็จะเผยแพร่ไปทั่วประเทศไทยนะจ๊ะเวทีนี้เวทีเดียวที่เรามีหลากหลายสาวงามเข้าประกวดแล้วก็หลากหลายชาติพันธุ์ตัวนะเจ้า
ครับ
กันตอนมาตัวแล มาตัวแลจุงมาตัวพองแลบ่าวสาวแก่และบ่าวสาวหนุ่มน้อยปลายป้าตังเท่าแก่ตังหลายเขายุ่มง่ายใจคอก็ดี โอ้
บนเวทีของเราก็ประชันความสวยกันนะเจ้าตอนนี้แขกผู้มีเกียรติซื้อพวง
ครับ รอบแรกให้น้องแนะนำตัวไปแล้วนะครับรอบที่สองก็ได้ดูเรื่องของ
2 4 6 8 9 9 9
ปฏิภาณไหวพริบของผู้เข้าประกวดนะครับ ว่า
ไหวแน่มืออะผมว่านะ เต้มือหนึ่งมือหนึ่ง เดี๋ยวเลยเต้
ครับรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับได้แก่ ขอบคุณครับที่ช่วยกัน ได้แก่ นะครับตอนนี้กำลังแข่งวิ่งเปรี้ยวอยู่นะครับสำหรับข้างล่างนะครับก็ไปเชียร์กันได้นะครับพอออกมาแล้วนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่ นางสาวสิริพันธ์สุบินะนะครับ
นะเจ้า
ครับ
น้อยอกมองใจ น้อยอกมองใจ บ่มีไผเต้า เมื่อเปิ้นบ่ยอมฮักเฮา เปิ้นมาจู้เฮาเหมือนจุมาน้อยขึ้นดอย เปิ้นคงจะหัน เปิ้นคงจะหัน ว่าเฮาต่ำต้อย หันเปิ้นเฮาเป็นดีมาคอย มากึดกึดกอยมันน้อยอกมองใจ เปิ้นอู้กับเฮาก่อน อู้เฮาก่อนบ่ใจกล้าบอกกองคนใหม่เข้ามา เปิ้นก็เอาคนใหม่ เปิ้นบ่ฮู้ว่าเฮา
ครับก็ รายการ ผู้ว่าพาเที่ยวซึ่งพาท่านมาชม ประเพณีสงกรานต์2แผ่นดินเนี่ย ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี ผมอยากจะเชิญชวนให้ พี่น้องชาวแม่ฮ่องสอนที่อยู่ชายแดนเนี่ย ชายแดนเรายาวมากประมาณเกือบ500 กิโลเมตรเนี่ยติดฝั่งโน้นเพื่อนบ้านฝั่งไหนก็ ไปเชิญชวนฝั่งโน้นมาประเพณีฝั่งเราไม่ว่าประเพณีอะไรเราคล้ายคลึงกัน จะเป็นประเพณีเล่นกีฬาหรือ วัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยสองแผ่นดินเนี่ยนะเราเชื่อมกัน ไม่ใช่เฉพาะจุดน้ำเพียงดินอย่างเดียวนะครับ ทุกจุดเลยที่เป็นชายแดนของเรา จะทำให้เราเป็นบ้านพี่เมืองน้องระหว่างสหภาพเมียนมาเนี่ยความสัมพันธ์พี่น้องประชาชนจะได้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับ และในโอกาสประเพณีสงกรานต์ในครั้งนี้นะครับ ผมอยากจะ เชิญชวนพี่น้องชาวแม่ฮ่องสอนเนี่ยเรา เล่นประเพณีคือรดน้ำดำหัวกันอย่างสุภาพ นุ่มนวล ผู้น้อยก็ไป รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ขอพรจากผู้ใหญ่นะครับ ไปทำบุญตักบาตรแล้วก็มาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานฉลองกันนะครับ แล้วถ้าใคร รู้สึกว่ามึนเมาแล้ว หรือมันก็อย่าออกจากบ้าน อย่าไปขี่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ ทางรัฐบาลเอง ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีมหาดไทย ท่านปลัดกระทรวงท่านอะไร ท่านก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนว่า เดี๋ยวเราจะประสบอุบัติเหตุนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ขอร้องกันนะครับว่าอยู่แต่ในบ้านฉลองกันนะครับ แล้วก็ในโอกาสนี้ผมก็ขออาราธนานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ โดยเฉพาะคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ องค์พระธาตุดอยกองมู พระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้โปรดดลบันดาลให้ พี่น้องชาวแม่ฮ่องสอนนะครับ นักท่องเที่ยว ได้ที่มาเที่ยวสงกรานต์ในประเพณีนี้จงมีความสุขกันร่มเย็นนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งปวง ขอให้มีความสุขสมหวังตามสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกประการครับ ครับรายการผู้ว่าพาเที่ยวก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ก็คงจะต้อง นำรายการ จากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ
ลุงใส่ข้าวตอกดอกไม้ คือเปิ้นได้ชื่นใจที่หมู่เฮ มงคล เทวบุตรเทวดาเปิ้นมาอุดหนุน ทำการทำบุญ ตึงบ่มีวันกูดคืน เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไหว้ เย็นอกเย็นใจ อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีกินดี ตึงยามนอนยามตื่น ใจบานใจจื้น ปันใหญ่ปันสูง ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้ว งามตึงดอกแก้ว งามตึงดอกหางนกยูง ชุดผ้าเมืองเฮาก็ปากั๋นนุ่ง กำขันสลุงน้ำส้มป่อยไปดำ